งานขายมา ทำงานเกี่ยวกับ ระบบ อิเล็กทรอนิกส์ นะทำมาหลายอย่าง คนเดียวทำหลายตำแหน่งใช่งานมั่วซั่วไปหมด จะเอางานเดี่ยวมันคงลำบากอ่ะ เดี๋ยวนี้นะ นี่เพื่อนอาจารย์ก็ออกจากเซเว่น ไปอยู่ร้านขายอะไรวะ ไปอยู่ ร้านขาย เซเว่นร้านอื่น อยู่ ร้านกาแฟ นะออกจากเซเว่นไปอยู่ร้านกาแฟ <laughs> นะสาขาเดียวกัน คนเลยอดทนกันไม่ไหวใช่ เข้าเข้าออกออกมันอย่างนั้นแหละพอเพื่อนอาจารย์ออกจากเซเว่นไปอยู่เซเว่นอื่นแล้วก็อยู่แผนกกาแฟ ไปอยู่ร้านกาแฟตอนหลังไปอยู่ออล นะ
นะ
กาแฟตอนแรกอาจารย์ก็ยังงงๆแต่ตอนแรกเห็นมันใส่เสื้อเซเว่นตอนหลังย้ายไปอยู่ร้านกาแฟไปแล้ว
อะไรโอโอนะ
ไม่รู้ร้านอะไรโอ้เป็นกาแฟเดี๋ยวส่งให้ดูก็ได้ เพื่อนสมัยมัธยมไงมัธยมต้นแล้วมันก็ไปเรียนพาณิชย์ หนูจบบัญชีบัญชีเดี๋ยวนี้ ต้องทำงานให้ได้ทุกอย่างไม่ใช่บัญชีอย่างเดียว <coughs> มันไม่ใช่บัญชีอย่างเดียวต้องทำให้ได้ทุกอย่าง ต้องทำไอ้นี่ให้ได้ อะไรนะปรุงกาแฟให้ได้จัดเรียงสินค้าให้ได้ จัดหน้าเชลฟ์ให้ได้ แล้วก็ทำหลายหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวนี้งานมันมั่วซั่วไปหมด เมื่อก่อนตัวอาจารย์เองก็ทำอยู่การรถไฟ นะ แล้วก็ออกมา เพิ่งออกมาให้เราไปยกหินเสย <laughs> เพิ่งออกมาให้เราไปยกหินเสย อย่าไปคิดมากเลย วันหนึ่งมันต้องมีงานเป็นของเราเกินไป คือเดี๋ยวนี้มันงานมันในนี่ ต่อไปงานมันจะเป็น AI หมดระบบอะนะโอ้โหคนเข้ามา40กว่าคนไม่มีใครถามสักคนมีแต่คนมาดู นะเจ้าทั้งหลายเร็วเอาของขวัญมา 9,999 ชิ้นเร็ว โอ้โหมากัน50กว่าคนแต่ไม่ดูไม่ถามอะไรกันเลยงงกับพวกเองเนี่ยฮะ เร็ว เข้ามาแล้วก็จัดของขวัญมาซิแล้วถามได้เลยดูดวงเหมือนเดิม เนี่ยมา60กว่าคนเนี่ยเพิ่มกันไป60คนแต่ก็ไม่ถามงงเป็นอะไรกันเจ้าทั้งหลาย <laughs> จะ70กว่าคนแล้วก็ยังไม่มีใครถามอะไร นะ ก็อาจารย์ดูสนุกว่าไปอาจารย์หัวเราะอะไรคนดูเยอะ ใช่ดูเยอะก็โดนด่าเยอะเสี่ยง เดี๋ยวนี้เสี่ยงทุกอย่างว่าจริง เสี่ยง เดี๋ยวหลังจากนี้เศรษฐกิจมันจะทรุด